สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีค่ะ
Paul Selection นะครับ ช่องของคนช่างเลือกวันนี้เรามากับคุณเชอรี่อีกแล้ว
ค่ะ
ไม่เจอกันนานมากเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ แต่ช่วงนี้ยุ่งมากเลย
เนาะเหมือนกันกว่าจะเราจะคือถ้าสังเกตดูนะครับสำหรับช่องพอของ
อืม
Paul Selection เนี่ย เรียกว่า ระยะทางและเวลากว่าจะปล่อยแต่ละคลิปค่อนข้างนานมากก็
ใช่
ขออภัยในตรงนี้แต่ว่าเราก็จะมาทีเดียวจัดแน่นๆทีเดียวเลย อย่างวันนี้เรามี อะไรกันครับ
อ๋อเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยนะคะชื่อชื่อว่า Papillon เนาะ
โอเค Papillon ก็แปลว่าผีเสื้อ
ก็ ผีเสื้อนะคะก็เนี่ยคือเขาเขาจริงๆเขาเปิดตัวในเอ่อขายออนไลน์มาสักพักแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้เขากำลังจะเปิดตัวที่ Central World นะคะมีเคาน์เตอร์ที่เอ่อก็เลยได้รับน้ำหอมมา Review เนี่ยสี่กลิ่น
เขามีความเชื่อมโยงกับแบรนด์ไหนอยู่หรือเปล่าครับ
เนาะ เออก็ไม่ไม่เชิงนะ
ไม่เชิงโอเคอ่ะเอาว่าเป็นแบรนด์คนไทยแล้วกันนะครับน้ำหอมสีสวยน่ารักมากเลย
<laughs> อืม อืม
ขอลองดมเริ่มเลยได้ไหม
เริ่มเลยค่ะก็ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราเเราอธิบายก่อนนะคะว่าทางแบรนด์เนี่ยจริงๆเขาก็คือบอกเจตนารมณ์มาเลยว่าเป็น
อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่กลิ่นน้ำหอมเขาเนี่ยเป็น inspiration นะคะมาจากน้ำหอม niche brand ที่ดังในตลาดปัจจุบันนี้นะคะฉะนั้นกลิ่นเนี่ยก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกับน้ำหอมที่ อะไรเหล่านี้นะคะเราเดี๋ยวเริ่มกันเลยตัวแรกนะคะ อันนี้สีเขียวนะคะพาสเทลน่ารักมาก
โอเค
อันนี้ชื่อว่า
ออกเสียงว่า
Sicilianbergamot
อือฮึ
อ่า ก็เดี๋ยวให้พี่พอลองดมก่อนเลยนะคะ
ขอลองบนกระดาษเนาะ
ได้ค่ะ
โอเค ก็มีความ citrus เนาะ
เนี่ยหอมลอยออกมาเลยกลิ่นมันก็
ถามว่ามันก็คล้ายแหละตามตามที่เขาบอก
คล้าย
เนาะตัวนี้ โอเค
ฉันอาจจะลองขอดม ตัวที่ว่าคล้าย
โอเค เขาเคลมว่ามันคล้ายตัวนี้
ค่ะ
เป็น Elysium ของโรชาเนาะ โอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะ ลองเลยครับ
ไหนดูซิว่าจะเหมือนไหม
จริงเดี๋ยวขอเอาดินสอมาเขียนด้วย
อืม
ตัวนี้ชื่ออะไรนะเมื่อกี้
อันนี้ชื่อ
Sicilian Bergamot
Sicilian Bergamot ค่ะ อันนี้เขาเหมือนจะมีความ woody กว่าไหมคะ ฉันนี่ไม่แน่ใจต้องลองดมเทียบดู หมายถึงตัว Elysium
Concentration ระดับไหนเอ่ย
มันก็ได้อยู่นะอ่า
อ่ะคือเนื่องจากว่าตัว Elysium ของโรจาเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่ายอดนิยมเนาะใครๆก็พูดถึงว่าเออต้องมีต้องมีต่างๆ
ค่ะ
ก็เลยมีหลายๆแบรนด์พยายามที่จะทำให้คล้าย ก็มีแบรนด์หนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเขาทำออกมาพร้อมกัน แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังเนาะ
มาก่อนละ
ก็อ่ะลองดูเลยอ่ะตอนนี้ Navus นะครับ Navus Perfume ซึ่งตัวนี้เนี่ยเอ่อเป็นแบรนด์ที่เอ่อตอนแรกเป็น Exclusive ของ Oswald
ค่ะ
ซึ่ง Oswald ก็เป็นร้านน้ำหอมเหมือน
อืม
Jovoy
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่ Oswald นี่เป็นน่าจะแบรนด์ของทางสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมฮะ โอเค อ่ะลองดูเลย
ได้
ครับผม
อืมกลิ่นกลิ่นมันมีอาจจะต้องฉีดทิ้งไปรอบหนึ่งไหมคะพี่พอ
ยังไง
มันมีความหืนนิดๆไหมไม่แน่ใจเป็นเป็นกลิ่นเหลือของ
คราวที่แล้วเหรอ
เออใช่
อ๋อโอเคงั้นยิงฉีดใหม่
ฉีดอีกรอบดีกว่า
ได้ได้เพราะกว่าที่มันจะมากลับมาเจอรอบหนึ่งพร้อมกัน ใช้เวลานานพวกนี้
กี่ปีอันนี้ใช้ล่าสุดเมื่อไหร่คะ
พี่เหรอ ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว
นานมากแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้คือ August แล้วเนาะ
อืมแต่อันนี้ไม่เหมือนเลยอันนี้คนละกลิ่น
ไม่เหมือน ใช่ไหม แล้วคือ
คนละกลิ่นเลยค่ะ
ใน community นะบอกว่าก๊อปเข้ามาซึ่งบอกมันไม่นะคือ
ไม่ค่ะคนละกลิ่นกัน
มันคือมัน citrus แหละ แต่ว่ามันมันคือคนละตัวกัน อ่ะขอเขียนไป
อ่ะเขียนนี้
Navus แล้วก็ตัวนี้ Zion จาก Alexandria
นี่แบรนด์นี้ดีนะเชอรี่ชอบอยู่นะอะไรที่มันเป็นแบบ
ดีทั้ง
X แบบเป็น Clone เป็นแบบเป็นแบบ
คือเขาตั้งใจเนาะ
inspiration อะคือมันมันดีอะต้องดมเทียบ
Navus Navus คือตัวนี้
อืม
ครับอ่ะฉีดใหม่
ค่ะได้ค่ะ
กับตัวนี้
ไม่เหมือนเลยค่ะอันเนี้ยคนละเรื่องเลย
มาขออนุญาตฉีดให้เลยเนาะ
แค่ขวดคล้ายคลึงค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกไง คือเอ่อสตีเฟนนะของ Redolessence บอกว่าของเขาเนี่ย
อืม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 
คนละเรื่องคนละทาง แต่ว่าพอคนดม คือคนดมคนละทีเขาบอกเออมันมีความคล้าย แต่พอเอามาเทียบปุ๊บเนี่ย
ไม่เหมือน
มันคือมัน citrus คือ citrus คือแบบ
เพราะว่าอืมเขาขวดเหมือนหรือเปล่าคนก็คิดไปเอง
เนาะ
เออ
คราวนี้ จะบอกว่า
อืม
โอ้ ตอนนี้ไปแล้วอะ
หายแล้วนะ
ไม่ได้หายแต่มันมีความแอมบร็อกซาน
มันมีมันไม่อยู่แล้ว อ่าใช่ใช่มีมีเอมอซัมหลงเหลือกับ citrus เล็กๆน้อยๆยังอยู่ค่ะ
โอเค อันนี้คือเราพูดถึงตัว Sicilianbergamot
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ฉีดเป็นตัวแรกนะครับต้องบอกว่าเวลาก็ไม่ได้ห่างกันมากนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ผ่านไปประมาณ สองสาม นาที
อืม
กลิ่น citrus ไปแล้ว คือกลิ่นเปิดคล้ายมีความคล้ายกันมากเลย
อืม
นะครับ แต่พอเทียบกับตัวที่เขาว่าเป็นเป็น original เนาะ
ใช่
Zion บนผิวพี่หอมกว่านี้ คือบนกระดาษกับบนผิวมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ
<laughs> อืมอืมอืมชลีไม่เคยลองที่ผิวแต่เดี๋ยวต้องลองว่ามันคล้ายไหมแต่ว่ากลิ่นเปิดอะชลีว่าโอเคหมดแบบคล้ายคลึงอืมแต่ว่าความติดทนเนี่ยอย่างที่ชลีแจ้งเนาะมันแบบค่อนข้างไม่ได้ทนมากก็เน้นๆอาบๆหน่อย
ตอนนี้ถ้าบอกว่าพอบนกระดาษปุ๊บกลิ่นคนละทางเลย
ทุกทุกอันคนละอันหมดเลยอะคนละแบบหมดเลย
คนละทางหมดเลย
ไม่เหมือนอยู่ดีไม่มีอะไรเหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นอย่างที่บอกว่ามันเป็น inspire เป็น citrus
อืม
inspire
ใช่
เหมือนกันแต่ก็เป็นคนละกลิ่น
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร ก็สบายใจได้
ใช่แต่ว่าจริง
ไหมอะคือต้องบอกคือถ้าเขาตั้งใจเป็น Clone มันก็ต้องเหมือน
<laughs> คือคือไม่รู้ว่าต้องตั้งใจจะเป็น Clone ขนาดไหนไงแต่ถ้าอยากให้เหมือนเป๊ะๆมันก็เปิดเปิดโอเคเนาะมันก็คล้ายคลึงแต่ฉันเรียกว่าแบบพออยู่นานๆอ่ะมันก็ยังมีความแตกต่างกัน
โอเค
อืม
ก็เรียกว่าเป็น
แต่
ถ้าถ้าถ้าให้อธิบายแนวกลิ่นก็จะเป็นแนว citrus สดชื่น
ใช่ใช่ค่ะแต่หอมไหมฉันเรียกว่าก็โอเคนะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
คือฉันเรียกว่ามัน lean ไปทาง masculine มากกว่าแต่ว่าฉันเรียกว่าผู้หญิงใช้ได้ไม่ไม่ไม่เขินเพราะว่ามันไม่ได้แมนจนขนาดว่าโหแบบดิบเถื่อนใช้ยากอืม
อืม ต้องบอกว่าเอ่อ Zion บนกระดาษเหมือนกับ Elysium บนผิว
อืม
อย่างนี้เลย
แล้วถ้าสมมติบนผิวอะคะ Zion บนผิวเป็นไงบ้าง
ก็เป็นอย่างเงี้ย Zion เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยเปลี่ยน อาจจะเพราะด้วยความที่มันเป็น
ตั้งใจมากเออ
เอ่อตั้งใจให้ให้เคมีชัดเจนสังเคราะห์
เป๊ะๆเพราะว่าคือจริงๆแบรนด์เนี้ยฉันรีคือฉันได้สังเกตมาตลอดว่ามันจะชัด
หมายถึง Alexandria
ใช่ Alexandria เนี่ยเขาจะชัดกว่าตัว original เลยนะแล้วก็คือผิวแบบเวลาฉีดบนผิวมันจะมีความมันๆ Oh my god
เดี๋ยวจะบอกว่าเอ่อ Zion บนกระดาษเหมือนกับ Elysium บนผิว
อืม
อย่างนี้เลย
แล้วถ้าสมมติบนผิวอะคะ Zion บนผิวเป็นไงบ้าง
ก็เป็นอย่างเงี้ย Zion เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยเปลี่ยน อาจจะเพราะด้วยความที่มันเป็น
ตั้งใจมากเออ
เอ่อตั้งใจให้ให้เคมีชัดเจนสังเคราะห์
เป๊ะๆเพราะว่าคือจริงๆแบรนด์เนี้ยฉันรีคือฉันได้สังเกตมาตลอดว่ามันจะชัด
หมายถึง Alexandria
ใช่ Alexandria เนี่ยเขาจะชัดกว่าตัว original เลยนะ แล้วก็คือผิวแบบเวลาฉีดบนผิวมันจะมีความมันๆ มีความแบบ
อืม
essential oil อะเออ ซึ่งเชอรี่ชอบเชอรี่ชอบแบรนด์นี้
ใช่
แล้วก็อาจจะต้องไปซื้อตัวนั้นแทน เพราะว่าไม่มีเงินซื้อ original แล้วค่ะ
เฮ้ย original ตัวที่เป็น tester ก็โอเคนะ ยังยังพอคบได้
อืมอืม
ส่วน Navus ตัวนี้จะเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เหมือนมันเปรี้ยว
ไม่เหมือนแต่พี่รู้สึกว่ามันมีความเป็น
มันมะกรูดอะไรเขียวๆอ่ะ
น้ำมันน้ำมันน้ำมันจากผิวของ citrus ชัดกว่า
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่
มีความ fruity
มันมีความผักอ่ะพี่พอมสลิไม่รู้เหมือนกันมัน
เขียว
ขมขมเขียวเออมันคนละกลิ่นไง
มันคนละกลิ่นจริงๆ
<laughs>
โอเค so let's move on
โอเคค่ะ
ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้
โอเค อีกตัวที่
ที่เขาบอกว่า
<laughs> ที่เขาบอกว่า inspire นะคะมาจาก Baccarat Rouge นะคะอันนี้ชื่อว่า Sugarcandy นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกลิ่นที่ อยากลองดูว่าเหมือนหรือเปล่าฉันได้ฉีดให้พี่พอ
อ่ะ ได้เลยได้เลย ถามว่าคล้ายไหมพี่ให้คล้าย หกสิบเปอร์เซ็นต์
มันมันมีความมันมัน remind ถึงแหละคือรู้แหละว่ามันจะต้องเหมือนกลิ่นเนี้ยคือดมคือเชอรี่เชอรี่ก็ได้มาแล้วเชอรี่ไม่ได้ทำอะไรเนาะเชอรี่ก็ดมเฮ้ยอันเนี้ยคือแบบอ่ะคล้ายๆ Baccarat แหละแต่ว่ามันไม่เหมือนเพราะว่าเชอรี่ว่าแบบตัวเนี้ยมันถุงมือยางแบบของจริงอะ
ยางชัดกว่า มีความ
ยาง ยางเลยอะ
ยางชัดมาก
คือเหมือนว่าเราเข้าร้านหมอฟันแล้วแบบ เอาเอาแบบถุงมือยางมาจ่อจมูกเลยอะมันไม่กินอย่างนั้นเลย
ใช่ หมายถึงตัว Sugarcandy เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วพี่พอความพี่พอว่าความหวานเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ได้หวานเท่า มีความมีความยางมากกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เนาะมีความยางมากกว่า มีความเหมือน
อืม
bitter
อืมอืมอืม
เนาะมีความขม
ใช่
อืม
อืม
ส่วน Br540 เนี่ย รู้สึกว่าเขา หวาน
หวานเลยอะหวานหวาน
หวาน หวานหวานมากกว่า แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น
เออ
มันเป็น อี ดี พี เหมือนกันไหมครับ
อันอันเนี้ยเชอรี่ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอะไร
ซึ่งถามว่า ถ้าจะเทียบ มันโอเคนะ
มันโอเคอยู่ใช่ไหมคะ
มันโอเค แต่ก็อย่างที่บอก ถ้าจะที่บอกว่าให้มันเหมือน
อืม
ให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมก็ยังยังไม่คล้ายใช่
หรือน้อยกว่า หรือน้อยกว่าแล้วเพราะว่ามันมีความเขียวในขณะที่ตัวนี้
อืม กลัวมากอันนั้นอะ
ตัวนี้ Instant Crush จาก Mancera พี่เคยใช้ทีหนึ่งแบบ หกสิบ สเปรย์
พี่พอเป็นยังไงบ้าง <laughs> ใช้แล้วโอเคไหมคะ
โอเค โอเค not too bad
อืม
เนาะ
เพราะว่า เชอรี่ใช้แล้วแบบมันสเปรย์เดียวเป็นลมเลยตัวเนี้ย
มันคือไม่เหมือนอะทำไมหลายคนเขาบอกว่าเหมือน
เชอรี่ว่ามันไม่เหมือน
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
อืม เชอรี่ว่าที่หวานที่สุดคือตัวเนี้ยเลยอะใน
หวานกว่า
หวานมากหวานแบบทะลุเลยอะ
อ่ะ ตามด้วยตัวนี้ Bond Number nine Greenwich Village หลายคนก็บอกว่าคล้าย
เชอรี่ว่ามันมีมี vibe อยู่ มีมีแบบ มีเหมือนเอา Baccarat มาเติมเติมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่รู้สึกมัน fruity มากกว่า
ใช่ใช่มีความสดสดใสน่ารัก
ใช่
เออมีความ fruity น่ารักน่ารัก ซึ่งเชอรี่ชอบ ชอบอันนี้
ตัวนี้ โอเค
เออค่ะ
Instant Crush ครับ
อืม
อ่ะ มันคือคนละกลิ่นอะ
มันน่ารักอะแต่มันคนละกลิ่นเลยมันไม่ไม่คล้ายค่ะ
คนละตัวคนละตัว ถ้าแรง
อ๋อยอันนี้ number one
<laughs> เพราะชิวชอบตัวนั้น
ใช่ อันนี้คือแบบอันดับหนึ่งของเชอรี่อยู่แล้วเราใช้ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
เพราะอะไรถึงชอบตัวนี้ครับ Br ห้าสี่ศูนย์
คือเชอรี่เชอรี่รู้สึกว่ามันมันอันนี้อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะหวานแต่ไม่ได้หวานจนจนปวดหัว
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีความปวดหัวอยู่ในนั้นเลย แล้วมันใช้แล้วมันมีแบบ
อืม
มันไปไปมามาแต่ว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วมันชอบกลิ่นที่มันทิ้งบนเสื้อผ้าไว้ตลอดเวลา
อืมอืมอืม
แล้วจริงๆเชอรี่เคยเอาไปใช้ที่แบบญี่ปุ่น แล้วมันอากาศเย็น หอมมาก คือยิ่งอากาศเย็นยิ่งหอมค่ะ แล้วมันแบบหอมกว่าเดิมอะ
ที่ใช้ที่ชอบนี่คือเป็น X-Trade หรือว่า อี ดี พี
เชอรี่ว่า อี ที พี ดีกว่าสำหรับตัวเองนะคะ เพราะว่า Extrait มันมันติดบนผิวแล้วมันไม่กระจาย อืมมันไม่ค่อยกระจาย
ใช่ใช่
แต่ว่าชอบกลิ่นนะ มันมีความอัลมอนด์ของมันอยู่ในนั้น
ความนัว ความนวล
ใช่
ความนุ่ม ความละมุนของของตัว X-Trade นะครับ
ใช่ใช่ใช่ คือถ้า Extrait เนี่ยทำทำความแบบการการกระจายตัวได้ดีขึ้นน่ะฉันว่ามันก็อาจจะแบบดีกว่านี้
ตัว Sugarcandy พี่ว่า
ใช้ได้ไหมคะ
not too bad นะ คือมันมันไม่มันไม่มันไม่เลว
อืม
คือมันมีความความขม ความเขียว
อ่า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 
สำหรับคนที่ชอบแบบแนวแบบ vegetal คือความความใบไม้ต่างๆ
ใช่ อืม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 
เนี่ย เขาน่าจะชอบ
ชอบตัวนี้
ใช่ใช่
ใช่
แล้วมันมีความ masculine มากกว่า
มากกว่าบาคาราช
ตัว มากกว่าที่เหลือทั้งทั้งทั้งใช่ใช่นะครับ
ที่เหลือเลยใช่ เพราะตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าเอ็นไปสาวเลยนะ ตอนนี้ค่อนข้างค่อนข้างแบบ
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
มีความน่ารัก
ใช่
น่ารักอ่ะ
รู้สึกว่าเขามีไอริสพอดมตัวเนี้ย
เป็นมีติดแป้งไหม
แป้ง
อืม
มีความแป้ง มี powdery iris ขึ้นมา อันนี้ที่เราพูดถึงคือตัวตัวนี้นะครับ
มันน่ารักอ่ะ ตัวนี้ค่ะกินวิช
Bond Bond Number Nine
อืม
ซึ่งก็เป็น niche จากนิวยอร์กเนาะตัวนี้
ใช่
เมืองไทยเคยมีขายไหมฮะเนี่ย
เคยมีเนอะเคยมีเคาน์เตอร์เนาะเคยมีเคาน์เตอร์ที่เหมือนเอ็มเอ็มควอเทียป่ะคะแต่เอ็มโพเรียมไม่มีหลายที่เอเซฟอร่าก็มีขาย แต่ว่าก็ไปละ
อืม
อืมเสียดาย
ยากไปอีก อ่ะ ก็ move on next
โอเคค่ะ ตัวต่อไปเป็นกลิ่นเป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ อันนี้คือชื่อกลิ่น Rose in the City ค่ะ ก็ inspire มาจากอะไรนะคะพี่พอ
Rose de Vent
อ่า อันนี้เป็นจากของลุยวิตองเนาะ
โอเคอ่ะ ใช่อันนี้เป็น decant นะครับซึ่งพอมีตัวแบ่งมา
ฉันนี่ฉีดให้ ค่ะ
ไม่ตัวแบ่ง ตอนนั้นซื้อซื้อตัวขวดเล็ก
อืมอืมอืม
เออ แล้วก็
เอามาใส่อันนี้
เลือก เอามาใส่นี้ เพราะว่าเป็นคนชอบสเปรย์ไงตัวนั้นเป็นตัว
อ๋อ
dapper
อ๋อแบบเออไม่ได้ไม่สะใจ
มัน <laughs> มันไม่กระจาย
ใช่
ต้องบอกว่าตัวเนี้ยคล้ายกว่าอีกสองตัว
ใช่ ใช่
คล้ายมากกว่า
คล้ายมากด้วย คือตอนแรกเชอรี่คิดว่ามันรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ฉีดแล้วแบบคล้ายนะ อันนี้แอบแอบแอบคือเชอรี่อ่ะเคยจะไปซื้อหลุยส์วิตตองกลิ่นนี้เลยนะ คือเล็งจะไปซื้อกลิ่นนี้เพราะว่าเห็นว่าแบบมี Review อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปลองแล้วแบบกลิ่นบ๊วยอ่ะหมายถึงบนผิวนะ มันติดเปรี้ยวนิดนึงมันมีแบบความ fruity บนผิวใช่ไหมคะ
ด้วย กุหลาบมันมีความความเปรี้ยว
อืม ใช่
ของแนวเจราเนียมคล้ายๆเจราเนียมให้บางกลิ่นเนี่ยจะคล้ายๆกันกับเป็นเลมอนกราส
เออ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  อืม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 
ด้วยซ้ำเออมันก็จะมีความเปรี้ยวนิดนึง
ใช่ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะแบบบนผิวเชอรี่มันเปรี้ยว แล้วมันติดบ๊วยอ่ะมันอารมณ์แบบบ๊วยบ๊วยหน่อย ทีเนี้ย
ก็เลยไม่ก็เลยไม่เอาไม่ชอบใช่ไหม
ก็เลยไม่ใช้ก็เลยไม่ซื้อ
อย่างเคสเนี้ยถ้าเรามาฉีดบนเสื้อผ้าแทนมันมันจะโอเคไหมอะ
ไม่ไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนนั้นลองที่ผิวแล้วก็แบบไปซื้อตัวอื่นแทน
ตัวไหนตัวไหน
อืมอันไหนนะที่มันเป็นน้ำสีม่วงอะค่ะ
Meteor ไหมไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ คือเชอรี่จำชื่อภาษาฝรั่งเศสไม่ได้แต่มันที่มันแปลว่า absent out
อ๋อโอเค
อืมอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออกนะคะแต่ว่าสารภาพว่าตัวเนี้ยเชอรี่ใช้อ่ะเราชอบมากกว่า เพราะว่ามันมีความมัส
อืม
อืม
ตัว LV ต้องบอกว่ามันมีความเขียวมากกว่า คือดมปุ๊บเนี่ยมันมีมันจะมาทั้งใบทั้งดอกทั้งก้านที่มามาครบเลยทุกอัน
อ่า กุหลาบ
ใช่แต่ส่วนตัวเนี้ยมันเป็นกุหลาบที่มีแต่เฉพาะดอกเออมันมีแต่ดอกอะดอกมาก
อืม อืม <laughs> อืม
แต่หอมนะเป็นเป็นดอกที่หอมมากเวลาที่เราเทียบกันตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้มันมีดอกมันมีใบมันมีมันมีก้านต่าง
มันมีความใสกว่าอืม
ๆใช่ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยฉันเรียกว่ามันมีมัสที่แบบชัดเจนเออมัสเขาชัดหน่อยค่ะ
ใช่
อืม
ชอบอ่ะ คือต้องบอกว่ามันมันก็ไม่เชิงเป็นเป็นก๊อปปี้เนาะไม่ไม่ไม่ใช่ Clone ซะทีเดียวแต่แต่ก็เป็นตัวที่หอม
อืม
ผ่านมาสามตัวเนี่ยถ้าต้องเลือกก็คงจะต้องเลือกคือตัวเนี้ย Roseinacity
ดีนะคะ
โอเคโอเคไม่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นชอบเพราะ inspire แต่ว่าชอบเพราะว่าเขาหอม
ใช่ใช่
นะครับ
อืมอันนี้แบบเชอรี่แบบโอเคที่สุดแบบส่วนเนี้ยคือชอบสุดแล้วก็คือฉีดแล้วแบบมันทนด้วยนะบนผิวคือแบบปกติเชอรี่อะเป็นคนผิวแห้งฉีดแล้วแบบสามสี่ชั่วโมงไปแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยเชอรี่ให้ห้าที่หกห้าหกชั่วโมง
โอเค
แต่ว่าฉีดเยอะ <laughs> แบบปกติเนาะพวกเราก็แบบยี่สิบสเปรย์
นี่ใช้
up อยู่แล้วค่ะ
เป็นปกติ
อืม
แล้วก็สุดท้ายตัวนี้สีเหลือง
สีเหลืองอันนี้นะคะ อันนี้ชื่อว่า Oakandhazelnut นะคะ อันเนี้ยจริงๆก็คือ inspire มาจากตัว Jomalone นะคะ English Oakandhazelnut แต่ว่าพอดีว่าพวกเราสองคนเนี่ยไม่มี
แปลกใจว่าอยู่ไม่ชอบ
ไม่มี Jo Malone
ไม่ไม่ชอบตัวนี้เหรอ
คือจริงๆตัวเนี้ยค่ะเขาจะออกมาคู่กันกับอีกกลิ่นหนึ่งที่จะเป็นอะไร black ไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวกันนะ Red Cur ไม่ใช่ เป็นอีกกลิ่นหนึ่งอะค่ะที่เป็น
แบบ
English Oak เหมือนกันแต่จะมีอีกตัวหนึ่ง
อืม
ที่เป็นอะไรเบอร์รี่อะไรสักอย่าง อันนั้นค่ะเขาจะมีมีสองกลิ่นเป็น limited ตอนนั้นนะตอนนั้นแต่ตอนนี้เขาเหมือนจะออกมาเป็น
อ๋อโอเค
regular เนาะสลิไม่แน่ใจนะข้อมูลนะคะ
ครับ
อืม
ขออนุญาตฉีดเลยลองดู คือตอนนั้นเนี่ยที่ลองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ชอบเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะใช้กับเมืองไทยยาก
อันนี้เหรอคะ
เพราะมันมีความ nutty ความวานิลาแล้วแล้ว
อ๋อ
patchouli นำ
ฉันเรียกว่าอันเนี้ยในความคิดตัวเองนะเหมือนมีความอเวนตัสนิดนึง
ใช่
เออ
well ที่รู้สึกเออมันมันมี patchouli มี citrus pineapple
อืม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 มันเผ็ดเผ็ดอ่ะมันมีความเผ็ด
เออ ใช่มีความซ่าความเผ็ด
เผ็ดซ่า
เออ Aventus
คือจะรีบคิดแล้วก็ไปดูนะคะใน Fragrantica ว่าตัวเนี้ยหมายถึงว่าแบบ Jo Malone ตัวจริงๆอ่ะก็มีคนโหวตว่าคล้าย Aventus
Really?
ใช่ แล้วก็เลยอ้าวจมูกเรายังไม่ได้เจียนี่ <laughs> ก็คือแบบโอเคแสดงว่าแบบมันก็คล้ายกับตัว Aventus อยู่แล้วในตัว original
อ่า
ซึ่งพอมาดมตัวเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยทำไมเหมือนอย่างเงี้ยเออคล้ายคล้ายเออ
โอเค not too bad not too bad
เนาะฉันเรียกว่าอันเนี้ยโอเคนะหอมนะ เพราะเราไม่ได้เทียบกับ original ไง
เราไม่มี original ให้เทียบ
ใช่ แต่ฉันที่เคยดม ตอนนั้นก็คิดว่า เออ ก็หอมดี แล้วก็ในความทรงจำคิดว่าคล้ายๆกันอยู่ค่ะ
อ่ะถ้าเทียบราคา
โอ้โห ขอดูราคาแบบเน้นๆนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวเช็คเช็คให้ให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะระหว่างที่เรารอเอ่อราคาของ
เช็คราคาแป๊บหนึ่งค่ะ
Papillon เนาะตัวตัวเนี้ยโรจา Elysium
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้าค่ะ
อ่ะ Baccarat Rouge Br ห้าสี่ศูนย์
ตอนนี้ไปเท่าไหร่แปดพันแล้วป่ะคะแปดแปดพันไหม
พี่ซื้อพารากอนตอนนั้นเก้าพัน
โอ้เก้าพันแล้วเหรอ ตายแล้ว
น่าน่าจะประมาณนั้น
เชอรี่เชอรี่ซื้อตอนนั้น
แปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าเก้าอะไรสักอย่าง
ก็เออใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะเออ
เนาะตัวนี้
ก็เลยก็ขอให้ยังเป็นแปดพัน
ต่างกันสิบยี่สิบเท่า
ใช่ค่ะ แต่อันเนี้ยเป็นขนาดสามสิบห้ามิลลิลิตร
well สามสิบห้า มิลลิลิตร ซึ่งอันนี้เจ็ดสิบ
ใช่
ในขณะที่อีพวกนี้ไม่ควรคบกันเลย นี่คือ
<laughs>
ราคา retail price เท่าไหร่ น่าจะหมื่น
เป็นหมื่นกว่าเนาะ
ตอนนี้น่าน่าน่าจะหมื่นกว่านะครับ
น่าจะหมื่นกว่า
Mancera Mancera นี่ก็น่ารักขึ้นนิดนึง
งั้นเออสี่ห้าพันไหมคะเออสี่ห้าพัน
ประมาณนะสี่ห้าพันได้อยู่ instantcrush นะครับ
อืม
แล้วก็ Born Number Nine ตัวนี้จำได้ว่า
เป็นหมื่นไหม
สองร้อย กว่า ยู เอส
ก็ราคา
ก็ก็เป็นหมื่นเหมือนกัน
ราคาแรงค่ะแบรนด์นี้อืม
ราคาแรง Navus อันนี้อันนี้ได้มาตอนนั้นประมาณ ร้อยห้าสิบ ยู เอส
อืมก็
ก็สี่ห้าพัน บาท
สี่ห้าพันก็โอเคทำขวดดูแบบสวยงาม
ใช่ แล้วก็ตัวนี้
อันนี้ราคาดีค่ะ
น่ารักหน่อยสองพัน
น่ารัก
กว่า
อืม
แต่ถ้าเทียบกับตัวนี้ ก็ยังชอบตัวนี้มากกว่า เนอะ
ราคาดีมากอืม
เอ้ย คือแบบ สามร้อยเก้าสิบเก้า เป็นไปไม่ได้อ่ะ ใช่ป่ะคือ
<laughs>
เฮ้ยทำได้ยังไงก็ขอบคุณที่ทำอะไรให้คนไทยออกมาได้ได้ใช้เข้าถึงอะไรง่ายๆราคาถูกๆนะครับขอบคุณมากเลยประมาณนั้น
อืม เข้าถึงง่ายขึ้นอืม
โอเค ก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่สำหรับคุณเชอรี่ช่วยเอา Papillon แนะนำให้ทั้งพอเองซึ่งเป็นครั้งแรกที่พอได้ลองลองดม Papillon แล้วก็เพื่อนๆได้ลองดมบ้างหรือยังครับ ก็ลองดูนะฮะ เป็นแบรนด์ที่น่าจับตามองเลย
อืม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Paul's Selection ใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ